สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับวันนี้พบกับผมช่องกี้ศรีธาตุนะครับวันนี้สิพาพี่น้องมาเก็บมะม่วงกลางเกาะนะครับพี่น้องเพราะว่าเป็นแม่น้ำจังซี่เลยพี่น้อง เป็นน้ำท่วมนะครับน้ำท่วมไร่นาแล้วก็บัดนี้ต้นมะม่วงมันอยู่กลางไร่นาเนาะพี่น้องเนาะนะครับก็เลยเป็นเกาะนะครับพี่น้องกลางไร่นาเฮาก็สิได้เห็นเป็นน้ำเต็มแล้วก็มีต้นมะม่วงอยู่ต้นเดียวอยู่กลางไร่นาจั่งซี้นะครับพี่น้อง เราก็จะมาเก็บมะม่วงจั่งซี้เลยนะครับมะม่วงนี่เป็นมะม่วงสามฤดูแม่นบ่เป็นมะม่วงสามฤดูนะครับมีต้นเดียวกลางไร่นามันน่ะคันเราปล่อยเอาไว้มันก็สิหล่นถิ้มนะครับเพราะว่ามันมันสุกหลายแล้วนะครับ
นี่ก็สิเก็บไปฝากเพิ่นนำนะครับพี่น้องเก็บไปฝากทั้งพี่น้องทางไกลไทศรีธาตุนะครับพี่น้องแล้วก็เก็บไว้ให้เจ้าของกินนำแหน่นะครับเพราะว่าอยู่เรือนก็มียายเฒ่านะครับเพิ่นก็กินข้าวกับมะม่วงดีดีเนาะนะครับพี่น้องเวลากลับมาบ้านก็จะประมาณนี้นะครับพี่น้องเป็นการแบบว่าเซฟความสุขนะครับพี่น้องเอาความสุขไว้หลายๆนะครับพี่น้องเพื่อที่จะเป็นพลังนะครับพี่น้องไปสู่งานต่ออีกบ่โดนก็จะได้เดินทางกลับนะครับพี่น้องอิสราเอลนะครับพี่น้องไปสู่งานต่อดีที่ได้มาพักเนาะพี่น้องเนาะถ้าบ่ได้มาพักนี่ถือว่าโอ้นะครับพี่น้องถือว่าเป็นที่หนักนะครับหนักอยู่ในใจหรือว่าหนักอยู่ในกายของเราซึ่งบ่ได้กลับมาพักเลยนี่ก็ถือว่าพลังงานจะลดน้อยมากๆนะครับสำหรับผมผมมีความคิดว่าจั่งซั้นนะครับเอ่อมาพักจักเทื่อก็ยังดีนะครับพี่น้องอีกอย่างนะครับพี่น้องก็ถือได้ว่าเป็นการติดต่อกับทางบ้านนะครับพี่น้องแล้วก็เป็นการเช็คนะครับว่าเจ้าของน่ะยังมีเป้าหมายนะครับพี่น้องยังมีเป้าหมายคือเก่าเหมือนเดิมนะครับพี่น้องทางบ้านของเราก็จะได้สบายใจนะครับบ่ว่าจะเป็นพ่อแม่หรือว่าลูกเมียจั่งซี้นะครับพี่น้องก็จะได้สบายใจว่าเออยังมีเป้าหมายคือเก่าอยู่ยังบ่ได้เกเรยังบ่ได้ทะเลถลายนะครับพี่น้องแล้วก็เพิ่นก็ยังเห็นว่าเราสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับพี่น้องเบิ่งแล้วมีแรงสู้ต่อมีแรงหาเงินทำงานต่อไปเพิ่นก็สบายใจเนาะสำหรับผู้เฒ่านะครับพี่น้องแล้วอีกอย่างนะครับพี่น้องเราก็ได้กลับมาเบิ่งนะครับพื้นที่ทำมาหากินของเรานะครับพี่น้องว่าเรากลับมาแล้วนะครับเราสิเอาเงินที่เราได้มานะครับไปลงทุนอิหยังต่อนะครับพี่น้องกลับมาเบิ่งทำเลนะครับบ่ว่าจะเป็นไร่นาสาโทหรือว่าอ่าทำเลสถานที่ที่ที่เราจะลงทุนอาจจะไปค้าไปขายนะครับพี่น้อง แบบนี้ก็จะเฮ็ดให้เราได้เปรียบนะครับพี่น้อง กลับมาเงินก็จะบ่สูญหายนะครับ ก็จะต่อยอดนะครับ เงินที่เก็บไว้ก็สานต่อจะได้ออกดอกออกผลนะครับพี่น้อง เพราะว่าผมเห็นหลายๆคนนะครับ เอื้อยอ้ายที่มาเฮ็ดงานนะครับ ส่วนหลายนะครับบอกว่าเงินเบิดแล้วก็จะได้เดินทางไปต่างประเทศอีก เช่นนะครับ รุ่นพี่อยู่นี่นะครับ เพิ่นก็ได้เดินทางไปต่างประเทศต่อนะครับ เพิ่นจบจากอิสราเอล เพิ่นก็ไปไต้หวัน เกาหลีซี้นะครับพี่น้อง ผู้ลางคนก็เว้าเลยว่า โอ๊ย เพิ่นเคยเดินสายนอกนะครับ เพิ่นก็จะเดินสายนอกอยู่บ่เซา เพราะว่าเพิ่นเคยได้เงินนะครับ อันนี้ที่จริงแล้วผมคิดว่าเงินน่ะที่มีน่ะเพิ่นใช้เบิด เพิ่นบ่ได้เอาไปทำธุรกิจสานต่อ เพิ่นใช้เงินเบิดแล้ว เพิ่นก็เลยต้องเดินสายนอก เพราะว่าเพิ่นบ่รู้ว่าจะเฮ็ดหยังอยู่บ้านเรานะครับ เพิ่นก็คิดว่าไปนอกน่ะมันเฮ็ดให้ได้เงินนะครับ เพิ่นก็เลยพากันเดินสายนอกต่อนะครับ นี่ก็เป็นการเตรียมตัวเอาไว้นะครับพี่น้อง จะได้อยู่กับ อ่า ลูกๆเต้าๆนะครับพี่น้อง อยู่กับพ่อกับแม่ครอบครัวของเรานะครับ จะได้มีความสุข จะได้บ่ได้แบบว่า อ่า ห่างบ้านห่างเมืองนะครับพี่น้อง ผมก็เป็นอีกคนหนึ่งนะครับที่ติดบ้านติดช่องนะครับ ซึ่งบ่อยากห่างไกลบ้านแต่ก็ได้ไปเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ให้กำลังใจซุผู้ซุคนนะครับพี่น้องที่ไปเฮ็ดงานต่างประเทศนะครับ กลับมาก็ให้เซฟเอาความสุขให้มากๆนะครับพี่น้อง เพื่อที่จะไปสู้ต่อนะครับพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดล่ะบ้านเรามันแล้งนะครับพี่น้อง สู้ไปนะครับ หาเงินไปเก็บได้เท่าใดนะครับ ก็ส่งกลับคืนมาทางบ้านนะครับ ให้ทางบ้านเพิ่นเฮ็ดเอาไว้ท่าสร้างเอาไว้ท่าเด้อพี่น้องเด้อนะครับ บางคนก็คิดว่าส่งมาหลายๆนะครับ เขาสิใช้เบิดหนี้จากก็เป็น เป็นบางคนนะครับ บางคนเขาเจ้าก็หาซอยกัน ก็เฮ็ดเอาไว้สร้างเอาไว้ท่าลูกท่าผัว กลับมากับผัวก็มาต่อยอดเอาเลยเนาะพี่น้องเนาะ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจผู้ทำคลิปนะครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ